สวัสดีครับ madutarot วันนี้เรามาจับไพ่รีวิวน้ำหอมของแบรนด์ไทยนะครับ แต่มีการ จ้างนักปรุงน้ำหอมเป็นชาวต่างประเทศนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอม Proad นะครับแบรนด์ Proad นะครับ กลิ่นที่เราจะมารีวิวในวันนี้คือกลิ่นที่ชื่อว่า Red Wine นะครับ with a lady in red นะครับชื่อกลิ่นสั้นๆจะเรียกว่า Red Wine นะครับสำหรับซีรีส์ของ Proad เซตเนี้ยจะเป็นแนวน้ำหอมที่เป็นโทนแบบ สไตล์กลิ่นแบบอ้างอิงเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับซึ่งก็มีอยู่ประมาณ 5-6 กลิ่นนะครับนี่ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่ทางแบรนด์ได้ทำมานะครับ กล่องก็สไตล์แบรนด์ Proad นะครับก็จะเป็นเรียบๆขาวๆนี้แล้วก็สไลด์มานะครับมี จริงๆมีกระดาษอันนี้อยู่นะครับก็บอกถึงเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับเนาะเกี่ยวกับ คำเหมือนคำจำกัดความของการออกแบบตรงนี้ขึ้นมานะครับเป็นการอธิบาย นะฮะอธิบายอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับเพราะว่าสะท้อนแสงเนาะ ของแบรนด์ Proad ก็จะเป็นสไตล์ขวดกับกล่องเป็นอย่างนี้นะครับนะ ขวดก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับขนาด60มิลลิลิตรนะครับราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะฮะเดี๋ยวจะแปะราคาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าซื้อช่วงโปรโมชั่นก็ประมาณ 2,000 ปลายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ Red Wine นะฮะผมเรียกสั้นๆว่า Red Wine นะครับ สำหรับกลิ่นนี้นะครับเรามาลองดมกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ นะฮะ กลิ่น ของ Red Wine เนี่ย ในช่วงต้นนะครับเราจะมีความรู้สึกแนวกลิ่นที่เป็นแนว ซิตรัสหน่อยนะครับน่าจะเป็นกลิ่นโทนส้มนะครับ เพียงแต่ว่าแบรนด์กลิ่นเนี้ย Red Wine เนี่ยถ้าเราเห็นชื่อเนี่ยเราจะนึกว่าต้องเป็นแนวกลิ่นแบบ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์กลิ่นไวน์แดงใช่ไหมครับ จากที่ผมเคยใช้มานะฮะทั้งก่อนรีวิวนี้ก็คือใช้มาพักใหญ่แล้วบอกได้เลยว่า ใครที่กลัวนะครับว่าจะเป็นกลิ่นแนว boozy แนวแบบฉีดแล้วเหมือนคนไปดื่มแอลกอฮอล์มานี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะแม้จะสื่อว่า ไวน์แดงกับผู้หญิงชุดแดงเนี่ยกลิ่นนี้ ค่อนข้างไปทาง fruity นะครับมีกลิ่นโทนวานิลานะฮะทำให้สไตล์กลิ่นเนี่ยถ้าอธิบายเนี่ยไม่ใช่กลิ่นแนวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแนว boozy แนวเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นแนว ผมบอกเลยว่าในจมูกผมเนี่ยมองว่าเป็นกลิ่นแนวขนมนะฮะแนวขนมแนวไอติมที่มีกลิ่นโทนวานิลานะครับแล้วก็มี fruity ผสมนะครับ มีความเป็นไวน์อยู่นิดๆนะฮะเป็นไวน์ คือตามชื่อน่าจะเป็นไวน์แดงแต่มีนิดนึงไม่เด่นนะฮะไม่เด่นจนพอที่จะเรียกเป็น น้ำหอมสไตล์ boozy อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่แนวนั้นเนาะทีนี้เนี่ย เรามาดูว่าถ้าเราใช้ไพ่อธิบายถึงน้ำหอมตัวนี้มันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ ตามสไตล์ช่องเรานะฮะ อย่างแรกครับ ผมนึกถึงไพ่ High Priestess นะครับ ใบที่2ครับ The Lover นะฮะ ใบที่3ครับ 3ถ้วย ใบที่4 6ถ้วยนะครับ วันนี้อธิบาย4ใบเลยนะฮะ อย่างแรกก็คือโทนกลิ่นตรงนี้มันจะดูแม้ว่าจะเป็นกลิ่นที่บอกว่าบรรยายว่าเป็นผู้หญิงในชุดแดงเนี่ย มันเป็นกลิ่นที่เหมาะกับผู้หญิงที่ฉีดแล้วมันจะให้ความภาพลักษณ์หรือมุมมองหรือความรู้สึกถ้าเป็นผมนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับ เขาจะเป็นผู้หญิงที่ดูเซ็กซี่แบบมีระดับครับ จะดูแบบเหมือนผู้หญิงที่แต่งตัวแบบผู้ดีนิดนึงนะครับ แต่งตัวแบบผู้ดีแล้วก็มีความแบบแอบเซ็กซี่นิดๆนะครับ เช่นถ้าเอาง่ายๆนะครับ ถ้าใส่ชุดคือไม่ได้แบบเปิดให้เห็นโป๊เปลือยหรือว่าเห็นหน้าอกอะไรหน้าใจขนาดนั้นนะครับ ก็แค่พอเซ็กซี่อาจจะมีการเน้นดีไซน์เพื่อขับรูปร่างสัดส่วนนะครับ แต่ไม่เปิดเผยเนื้อหนังมาก หรือว่าอาจจะเปิดตรงแผ่นหลังบ้างนะฮะ เปิดช่วงอกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แบบให้แสดงเห็นชัดอะว่าฉันต้องการมาแต่งตัวมานำเสนอในลักษณะของการยั่วเพศอะเนาะ มันจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกผู้หญิงแบบเซ็กซี่แบบใช้ท่าทางนะครับ ใช้ท่าทางแล้วก็ดูเป็นผู้ดีมีระดับนะครับ กลิ่นนี้นะฮะ ถ้านึกถึงอารมณ์คนไปผู้หญิงไปงานเลี้ยงตามโรงแรมนะครับ ที่มีการจัดงานดินเนอร์นะฮะ แล้วก็เดินออกมาในสถานที่ที่แบบมีคนจับจ้อง ไม่ใช่ว่าแบบเต้นเสียงดังบันเทิงอะไรอย่างนั้นนะครับเนาะฉะนั้นเนี่ยผมให้ไพ่ The High Priestess เนี่ยเป็นการแทนของผู้หญิงที่ใช้กลิ่นนี้นะครับ ดูลึกลับนิดนึงนะดูเซ็กซี่ลึกลับแต่ไม่โป๊เปลือยนะครับ ใบที่2ครับผมให้เป็นไพ่ The Lovers นะครับ The Lover ในที่นี้เนี่ยคือผมบอกเลยว่ากลิ่นอันเนี้ยเป็นกลิ่นโทนยูนิเซ็กครับ สามารถที่จะใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ แต่ค่อนข้างหนักไปทางผู้หญิงนิดนึงก็ผมให้น้ำหนักเนาะผู้หญิงสักประมาณ 65% นะครับ ผู้ชายสักประมาณ 35% นะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าซื้อมา ผมบอกเลยว่าเป็นน้ำหอมประจำคู่รักได้เลย คือใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ แต่อย่างที่ผมซื้อเลยนะซื้อมาก็คือให้น้ำหอมที่แฟนใช้เป็นหลักแล้วเราก็ฉีดบ้างเป็นบางทีนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่ใช้ได้ทั้งสองเพศนะครับ หรือว่าเป็นน้ำหอมคู่รักคือถ้าอยากจะออกงานเลี้ยงตอนเย็นๆหรือตอนค่ำๆเนี่ยแล้วอยากให้มีธีมสไตล์ที่ดูหวานๆดูมีระดับดูมีผู้ดีนะครับดูมีผู้ดี ใส่กลิ่นนี้ฉีดกลิ่นนี้ไปได้ทั้งคู่ทั้ง ผู้ชายและก็ผู้หญิงหรือว่า ผมให้ทะลุมิติเลยต่อให้เป็น ข้ามเพศนะครับข้ามเพศหรือว่า เพศเดียวกันที่เป็นแฟนกันเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับนะอันนี้ ให้ความรู้สึกของกลิ่นที่หอมหวานมีขนมนะครับมีความเป็นไวน์นิดนึงแต่ไม่เยอะมากแล้วก็มีช่วงแรกๆจะมีโทน citrus โทนส้มๆนิดนึงนะครับแต่ กลิ่นจะกลืนกันเหมือนความรู้สึกแบบขนมแบบไอติมวานิลาอย่างเงี้ยฮะ แล้ว พอบรรยายเนี่ยต้องบอกว่า กลิ่นฟังแล้วเหมือนจะเป็นเด็กใช่ไหมครับแต่ที่จริงแล้วมันอารมณ์เหมือนคนวัยทำงานนะฮะไปงานเลี้ยงสังสรรค์ที่เป็นแบบ ไม่เอะอะโวยวายไม่ใช่แดนกระจายอย่างนั้นนะครับเป็นงานยามเย็นยามค่ำยามราตรีได้นะครับให้ความรู้สึกของการ เลี้ยงสังสรรค์แบบ งานเป็นทางการนิดหนึ่งนะฮะ แล้วโทนกลิ่นนะครับไพ่ ใบที่3กับใบที่4เนี่ยสื่อถึงการเลี้ยงฉลองครับการร่วมวงปาร์ตี้เพราะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้ง่ายนะฮะแม้ว่าจะเป็นโทนกลิ่นที่ออกไปทาง งานเย็นหรืออากาศเย็นนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าผมลองฉีดไปจริงๆแล้วเนี่ย ไปกลางวันเนี่ยนะครับฉีดไปใน การทำงานปัจจุบันตอนเช้าเนี่ยก็ได้รับคำชมนะครับว่าเป็นกลิ่นที่หอมนะฮะ ถ้าผู้ชายใช้ผมให้เป็นอารมณ์เหมือนไพ่6ถ้วยครับคือดูเป็นผู้ชายใจดีครับดูเป็นผู้ชายใจดีดูเป็นผู้ชายที่สามารถ เข้ากับผู้หญิง ได้นะฮะดูเป็นผู้ชายที่เข้ากับผู้หญิงได้คือดูแล้วผู้ชายฉีดกลิ่นเนี่ยจะลดความ ก้าวร้าวลงมันจะดูกลิ่นละมุนละมุนซอฟต์ลงมานะครับแล้วก็ ถ้าผู้ชายคนไหนแล้วฉีดแล้วแบบอยากไปเจอคนที่เป็นผู้หญิงอายุอ่อนกว่าน่าจะได้นะครับกลิ่นนี้นะผมให้มันให้ความรู้สึกแบบดูเป็นมิตรภาพแบบเหมือนคนที่หยิบยื่นอะไรให้กับผู้หญิงแล้วก็เป็นคนที่ดู friendly กับผู้หญิงนะครับมี แต่กลิ่นอะไม่เด็กนะบอกเลยว่าโทนกลิ่นไม่เด็กมากจะอยู่ในวัยประมาณ วัยทำงานตอนต้นหรือวัยเรียนตอนปลายก็ได้นะครับใช้ได้ ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะฮะตั้งแต่วัยประมาณนี้เป็นต้นไปนะครับ น่าแปลกใจก็คือ กลิ่นเนี้ยการฟุ้งกระจายนะครับเท่าที่ผมลองกับตัวเองแล้วก็ลองกับแฟนนะครับลองใช้จริงมาก่อนรีวิวนะ กลิ่นค่อนข้าง มีการกระจายตัวดีพอสมควรนะครับก็คือประมาณ2ช่วงแขนโดยประมาณนะครับ 2-3 ช่วงแขนนะฮะโดยที่บางครั้งเนี่ย ผมลองถามคนใกล้ตัวที่เขาฉีดบางครั้งเขาฉีดเนี่ยตัวเขา เดินไปเดินมาเนี่ยไม่ค่อยได้กลิ่นนะครับแต่ผมเดินใกล้ๆเนี่ยผมจะได้กลิ่นนะฮะก็ ถ้าผู้หญิงฉีดให้เลยว่าจะดูเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานนะฮะดู มีระดับดูเซ็กซี่นิดๆนะครับแต่ไม่ได้เซ็กซี่แบบโป๊เปลือยยั่วเพศขนาดนั้นนะฮะมีเซ็กซี่นิดๆนะครับมีความเป็นผู้ดีผู้ชายก็จะดูละมุนดูอ่อนหวานนะครับแนะนำเลยครับว่าถ้ากลิ่นนี้อยากจะซื้อติดตัวไว้สำหรับคู่รักที่ซื้อน้ำหอมขวดเดียวแล้วฉีดได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยผมแนะนำกลิ่นนี้นะครับแต่ถ้าผู้ชายเป็นแนว อะไรอะ ผก อะไรผงผางกระโชกโฮกฮากแบบอยากจะโชว์ความเป็น พลังงานผู้ชายแบบ masculine เยอะๆเนี่ยเลี่ยงกลิ่นนี้เลยเพราะมันจะทำให้คุณดู soft ลงนะฮะดูเป็นผู้ชายหวานๆไปเลยนะครับ การติดทน กลิ่นนี้ผมให้ติดทนมากเลยนะครับคือนอกจากกลิ่นกระจายตัวค่อนข้างดีแล้วเนี่ยความติดทนเนี่ยยังติดทนมากอยู่ที่9ชั่วโมงขึ้นนะฮะประมาณ9ชั่วโมงอ่ะเพราะว่าลองฉีดแล้วเนี่ยฉีดเช้าตอนเย็นกลับบ้านก็ยังได้กลิ่นอยู่เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงอากาศเย็นก็แนะนำว่าไม่ควรเกิน3สเปรย์นะครับ แต่ถ้าเรา ไปในงานกลางคืนอยากให้เด่นชัดขึ้นก็ฉีดสัก5สเปรย์6สเปรย์ก็ยังพอไหวอยู่นะครับผมว่ากลิ่นนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับแม้ว่าน้ำหนักกลิ่นจะไปทางผู้หญิงมากกว่านะครับก็ถ้าสนใจเนี่ยลอง หามาได้นะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับ คู่รักชายหญิงที่อยากจะมีน้ำหอม ขวดเดียวและใช้ได้ทั้งคู่นะครับแนะนำเลยนะอันนี้แนะนำจริงๆเพราะว่าซื้อมาด้วยเงินตัวเองแล้วก็มารีวิวตรงนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้madutarotสวัสดีครับ